วันนี้พาคุณแม่มากินข้าวนอกบ้านอีกแล้วครับ แม่ทำงี้ <laughs> อย่างนี้
วันนี้ก็อยู่สาธุเลย
<laughs> อ้วนก็ไม่อ้วนแล้ว อ้วนบ๊ายบาย พาอ้วนมาเที่ยวโฮมสเตย์นะคะ พาอ้วนมาเที่ยวโฮมสเตย์แต่อ้วนไม่ยอมนั่งเลยค่ะ อ้วนไม่ยอมนั่งเลยนะคะ สายจอบแอบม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 องมอบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดาราเกาหลีมา ดาราเกาหลีมา เฮ้ยเฮ้ย พี่แจ็ค แจ็คสันหวังเปล่า พี่แจ็ค เออให้มันนั่งไปเถอะ
กวงกวง
อยาก
เดี๋ยวยิ้มไปกำหลาย
โอ้โหอ้วนให้อาหารปลาเนี่ย
ให้หลายเดี๋ยวมด
ปลาครับปลาครับ ปลาครับ
เดินมันพาเดิน
อ้วนครับอ้วนไม่ยอมหยุดเลยอ้วนไม่นั่งเลยอ่ะ
เดินไม่หยุดเลย โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวก็มดแก้วแล้วก็วุ่นวายเลยนะ
หมดแก้วหมด
ค่อยๆให้ค่อยๆให้ ค่อยๆเทลูก
โอ้โหปลาครับเหรอเนี่ย
โอ้ย
โอ้
อู้
ให้ตามั่งให้ตามั่งดิ
อุ้ยน้อยๆเบาๆน้องเดี๋ยวน้องโอ้
โอ
ใส่นี่เด้ใส่นี่เด้
โห้ปอดูป่าสีส้มสี
อ้วนเอาใส่นี่เด้ นี่
โอ้โอ้โอ้ไปคอยคุมไว้ดิเดี๋ยวมันจะสาด
หมดเยอะเลย โอ้ ให้พ่อมั่งพ่อขอมั่ง
ไอ้อ้วน
แน่นกำโทรศัพท์แน่นเลยเนี่ย
พ่อขอมั่งดูพ่อนะ
ถ้าหล่นไปนี้30,000 กว่าหายอีกเลย
โอ
ลองตกหน่อย้นั้น
เออนั่นก็กำไว้เนี่ย
โอ้ย
อ้วนก็ระวังเถอะลงไปนะเดี๋ยวเขา น้องหาว่าเป็นอาหารน้องสวบเอาเลยนะน่ะ
โอ้ยปวดไปแท้แล้ว
ป่าเนี่ยนะปัวที่มันดูดนมอะ
มันไม่กัดมันไม่กัดคนหรอก
ไอ้บอกเอาอันนั้นออกแล้วแม่ตะ บอยู่ใกล้ไข่หรอก โอ้ปลาเรียกสิ
โอ้ย
เรียกปลาสิ เรียก อุ้ย
โยนตามไหมโยน
เรียก เอาโยนทีละเม็ด
หมดแล้ว
โอ้
โอ้ เจอเด้
หมดแล้วหมด
เดี๋ยวก็วุ่นวาย
โอ้ยเดี๋ยววุ่นวายดอกเด้อ
มาพ่อถือให้พ่อถือให้พ่อถือให้
โอ้โห
พ่อถือให้ อุ้ยจี้จกอีก
แอะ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 
มือเปื้อนน่ะนะ ดูนู่นไม่ต้องดูหน้าพ่อ ให้อาหารปลาดูหน้าพ่อ
อันนี้จะเป็น ที่นั่งกินนะคะ แม่ เอ้า แมสโอปิวเลยเด้อ ขนม ทำดิโอไม่ทำล่ะ แค่นั้นก็นี่ก็เหมือนแค่เราเลยเนี่ย เราต้องหาที่นั่งอย่างนี้
ก็เขาเจาะตรงเลยเนาะ
เออ อืม
ของเราก็จะตอกได้ มันมีแบบสว่านที่แบบรูใหญ่อย่างเงี้ยป่ะ
เออ
อ๋อ น้องอิ่มยัง ถามน้องสิอิ่มยัง ถามน้องสิอิ่มยัง อิ่มยังครับ ถามสิ
ดูด้วยดูด้วย
ปลา
เล่น
ดูด้วย
เร่ง ป่าบอกกินบ่ทันเลย
เร่งรอบอ่ะลูก
เดี๋ยวป่าบ่มาก็ให้อีกค่อยดูเด้อบ่เอาเครื่องไว้
โอ้กำไว้สักเม็ดตัวเอ้ยสักกำ
จะร้องไห้โยน ลงไปหาปลาเลยนะ
กินได้ไหมป่าเนี่ย
เนี่ยเสียงมันบ่ได้เลย
เอาป่ามันเป็นป่า
โอเคโอเค โอ้
โอ้โหหมดแล
หมด้แล้ว
วโบเบแล้ว
นี่นั่งลงนั่งลงก่อนเดี๋ยวพ่ออันนี้ให้นั่งลงนี่อันนี้เก็บ เดี๋ยว มาเก็บเก็บ นี่ยิงนี้
เก็บปลาให้เก็บโยนให้น้องเลย
โยน โยนไป
เออ
นั่งลงสินั่งลงนี่โยนตรงนี้นี่โยนตรงนี้
นั่งไม่ลงเอานั่งไม่ลง
โยนตรงนี้ นี่โยนตรงนี้
คนดื้อมันนั่งลงได้ไง
โยนตรงนี้
บอกลูกมานี่
ว่าช่วยยก
โอ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตาไป
ยกอ่ะ
หนูอะ
อยากช่วย
เอาวาง เอาวาง ของแซ่บ
มันดื้อมันก็ดื้อจริงๆ
โอ้ อันนี้แจ็คสันหวังเปล่า โอ้สีน่ากิน
หวังล่อ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
มาก
อย่างเดียวแจ็คเนี่ย
อย่าดื้อไม่เอา
หวังเนาะ โอ้โอ้
โอ้ยเนาะ ค่ะ
กลัวมานั่งเร็ว
ไปดูการ์ตูนไปดูการ์ตูนไม่เอาไม่เอา
ลูกแจ็คสันหวังมาเนี่ย
เดี๋ยว
อันนั้นอะไรอ่ะ
โอ้ย นี่อ่ะก็ ให้กินโกโก้
ของแม่โกโก้
ตัววิ่งไปหาน้ำ
โอ้ย
ของตา
โอ้โหดู ต้องกินก่อนเขาก่อนเลย
มันต้องกินทีข้างมันก็เปรี้ยวนะ มันต้องกินก่อน
ไม่เอา
คุณพ่อ ทำงี้
เนี่ย
ทำงี้
เดี๋ยวมีคนเห็น
อร่อยเหรอ
เห็น
หมูแดดเดียว
กินหมูไป